เหรอลูกใหญ่กว่าไป กินอะไรลูก
กินมะม่วงค่ะ
มะม่วงเปรี้ยวเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลย
มะม่วงต้นไหน
ตะนุ่น
เอาที่พ่อปลูกไว้เมื่อสองสามปีที่แล้วอะนะ
ใช่
โอ้ เผลอๆแป๊บเดียวได้กินแล้วเนี่ย
เอาลูกไหนดี
บอกว่าลูกใหญ่มันจะใหญ่เท่าต้นมะพร้าวเลยลูก
ใช่ลูกมันใหญ่มาก
ตอนแรกพ่อซื้อมาคิดว่าเป็นมะม่วงแอปเปิ้ล
<laughs>
ดูดิ ไปดูไป
มะม่วงมะพร้าว
มะม่วงลูกมะพร้าว มันเขาเรียกกำปั้นกำปั้นใหญ่กว่ากำปั้นไหนหนูเลยเอาหน้ามาเทียบดิจะมือจับดิ ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกเอาเป็นลูกนี้ดิ
โอ้
เนี่ย ลูกนั้นก็จะใหญ่เนี่ยใหญ่เท่าลูกมะพร้าวเลยเมื่อคืนที่มาเก็บกันตอนสองทุ่ม ลูกเริ่มเท่านี้เลยเนี่ยลูกเท่าลูกมะพร้าวเลย
ใช่
หิวกันตอนสองทุ่มมาเก็บไปกินกัน เดี๋ยวสำรวจก่อนไม่กี่ลูกปีนี้ กินไปบ้างแล้ว นี่ลูกใหญ่มากเลย ปลูกเองฮะปลูกง่ายมากเลยครับ ขุดปลูก นี่ครับลูกใหญ่ลูกใหญ่
เอาลูกนี้นะคะ
ทำไมจะกินลูกนี้เหรอ
ใช่
ฮะ
หั่นออกมาเป็นชิ้นๆเลย
แล้วหนูมาถ่ายพ่อเลย
เป็นตรงนี้ อ่ะ
หล่น เอาละ
มดกัด
ไม่มีมดมดมีมดตรงที่หนูยืน ล้างเลย อืม
กินบ้าง
ไม่ต้องปอกเปลือกครับ เพราะทางนี้ไม่มีสารเคมีอะไร อืม เอาลูกเล็กเอาชิ้นเล็ก
อื้อหือกรอบมากค่ะ
ลูกกำลังเปรี้ยวเลย บอกให้ซ่อนกล้อง ยายบอกว่า พวกมึงกินอะไรยังไงเนี่ย กินบนต้นเลย เนี่ยมันสดกว่าที่ซื้อจากโลตัสอีกยาย รถ ดูดิ ป้อนพอด้วย อืม อืม มดกัด เต็มเลย อืมมดคันไฟ
กินไหม
อะไร
มา
อืม อืม คุณเก็บลูกนี้ไป ลูกใหญ่ที่สุดเลยเมื่อวาน
ใช่
ยายใช้เก็บกี่ลูกอ่ะ
กีมีดไปไหน
เดี๋ยวผมเอาไปสองลูก
อากี
นี่อยู่นี่ กล้องมีดฝาดอันนี้อยู่ไง
นี่ อืม
เอาเลยยายยายมีอาการห่วงมาแล้วครับ ยายอย่าพึ่ง ยายจะทำอะไร
ว่าจะตัดไง
ไปเอาของมาใส่ก่อนไปเอาถังมาใส่ก่อนมันใหญ่
ไม่ต้องถึงก็ถังหรอกไม่ให้เยอะหรอก
จะเอาหมดต้นเลย
ไม่ให้เยอะว่าให้กีมันกินมั่ง
เดี๋ยวดิโอ้โหถ่ายคลิป
โอ้
ถ่ายคลิปมันขายได้ยาย
แล้วไปให้กีมันไว้กินมั่ง
ดูดิ อ่าเลยดิ นี่ไป
ไอ้นี่ไปให้พี่เมย์ อุ้ยแม่ตก
นั่นไง ไม่ไม่ต้องเก็บเอาไว้ก่อน แล้วลูกครึ่งนี่ใครจะกินอย่าพึ่ง โธ่ยายตัดไม่เป็นไม่ถึงก็ไม่บอก เอาไว้
เราเอาไหม
เอาสองลูกหมดต้นพอดี เนี่ยลูกเนี่ย เหลือลูกเดียว พอแล้วยาย
เอาไหมอีกครึ่งลูก
อันนี้ให้ลูกสาวกิน ลูกสาวก็กินต่อนะคะ ลูกใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละเอามา
ไป ไปแค่นี้แหละ นะ เอาพี่หยิบพี่ไป อีกครึ่งลูกโอ้โหหมดเร็ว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 
โอ้ พอกินเสร็จก็เมินเลยครึ่งลูกเนี้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวมาใหม่นะ
จะเอาครึ่งลูกมากิน
นะมาล้ำลามหน่อยดิ
บ๊ายบา
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวฉันจะมากินเธอใหม่นะ
ย บ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันจะมากินเธอใหม่นะ
อุ้ย
อุ้ย บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม สวัสดีครับลุงออส
ใช่
เอาไปเลยไปลองเลย
ไปเลยไปลองดูเดี๋ยวมันมันมีอะไรเดี๋ยว
ไม่มีหรอก
พ่อมันก็ได้ลูกเดียวเลย อยากให้พี่แม่สองลูก
พอลูกเดียวก็ได้ เนี่ยครับเดี๋ยวเอาไปฝากคนกรุงเทพครับเอาให้หมดต้นเลยครับ
ยายตัดมาแล้ว
ลูกให้พ่อ
คือลูกนี้ให้พ่อก็ได้ให้ผมก็ได้อ่ะ
ครึ่งลูก ได้กีมันกิน